การถ่ายทอดจากใจกลางกาแล็กติก สภาแห่งแสงสว่างแห่งAndromedan โดยแดเนียล สครันตัน เราคือสภาแห่งแสงสว่างแห่งAndromedanและเรารู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้เชื่อมต่อกับคุณ นี่เป็นช่วงเวลาที่สวยงามในการแสดงออกมาในรูปแบบของมนุษย์บนโลกนี้เนื่องจากความเป็นไปได้ทั้งหมดที่คุณมีอยู่ตรงหน้าคุณไม่ได้จำกัดอยู่เพียงสคริปต์หรือพิมพ์เขียวก่อนเกิดที่คุณต้องปฏิบัติตามณจุดนี้ในวิวัฒนาการของจิตสำนึกของคุณคุณจะต้องเลื่อนลงไปตามไทม์ไลน์ใดก็ตามที่คุณรู้สึกดีที่สุดและไทม์ไลน์เหล่านั้นทั้งหมดจะรวมถึงมนุษย์ต่างดาวประสบการณ์การติดต่อและการขึ้นสู่สวรรค์นั่นหมายความว่าคุณทุกคนสามารถผ่อนคลายได้ และเรายังรู้ด้วยว่านี่เป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมสำหรับพวกคุณทุกคนที่จะอยู่ที่นั่นเพราะเราสังเกตเห็นว่าคุณจัดการกับพลังงานได้ดีเพียงใดคุณกำลังทำสิ่งที่สวยงามด้วยพลังงานที่มาจากทุกจุดทั่วทั้งจักรวาลและถึงแม้ว่าพลังงานเหล่านี้บางครั้งจะกระทบคุณและทำให้คุณช้าลงหรือรบกวนการนอนหลับของคุณคุณก็กำลังปรับตัวให้เข้ากับสิ่งเหล่านั้นได้เป็นอย่างดีและคุณก็พร้อมสำหรับสิ่งต่อไปแล้วคุณพร้อมสำหรับการส่งสัญญาณจากแกนกาแล็กซี่หรือศูนย์กลางกาแล็กซี่ คุณพร้อมที่จะเปิดใช้งานหัวใจของคุณอย่างสมบูรณ์เพื่อที่คุณจะได้สามารถทำภารกิจให้สำเร็จที่นั่นได้ ติดต่อและเลื่อนระดับจิตอย่างง่ายดายด้วยความยินดีด้วยการก้าวข้ามไปคุณยังอยู่ที่นั่นเสมอและคุณต้องการ ให้บริการและคุณต้องการให้บริการผู้คนมากที่สุดเท่าที่คุณ จะทำได้ดังนั้นการส่งผ่านพลังงานของกาแล็กซี่เหล่านี้จะช่วยให้คุณส่องสว่างต่อผู้คนมากขึ้นดังนั้นที่คุณสามารถสนใจในตัวคุณได้มากขึ้นและสิ่งที่คุณกำลังทำเพื่อพัฒนาจิตสำนึกของคุณคุณทุกคนมีจุดมุ่งหมายเพื่อเป็นผู้นำทุกคนมีจุดมุ่งหมายเพื่อสร้างแรงบันดาลใจและพวกคุณที่รู้เรื่องนี้ก็กำลังทำกันอยู่ขณะที่คนอื่นๆก็ยังลังเลอยู่บ้างแต่จงวางใจได้ว่าแรงบันดาลใจกำลังมาและคุณจะปฏิบัติตามมันและคุณจะรู้ว่าตำแหน่งของคุณในการเต้นรำกาแล็กซี่ของเราซึ่งเป็นการเต้นรำสากลด้วย พวกเราที่สังเกตเห็นคุณรู้สึกตื่นเต้นกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น กับคุณและเรารู้สึกตื่นเต้นที่ได้เห็นรูปลักษณ์บนใบหน้าของคุณ ในขณะที่คุณพัฒนาแบบทวีคูณตลอดทั้งปีที่เหลือช่วงเวลาของการดาวน์โหลดและแนวคิดที่ได้รับแรงบันดาลใจจะยังคงทวีคูณและการตื่นขึ้นของคนจำนวนมากที่หลับไหลอยู่ก็จะเริ่มปรากฏขึ้นในเรดาร์ของคุณมากขึ้นเรื่อยๆดังที่เราได้กล่าวไว้คุณจะส่องสว่างแก่พวกเขาและพวกเขาจะมาหาคุณและคุณจะมีทุกสิ่งที่คุณทำอยู่ในตัวเองเพื่อนำเสนอและนั่นเป็นสิ่งสวยงามที่ได้เห็นจากระบบดาวของเราคุณจะได้รับการสนับสนุนและความรักของเราจากระยะไกลเสมอ เราคือสภาแห่งแสงสว่างแห่งAndromedanและเรายินดีให้บริการคุณในลักษณะนี้